โบนัส ฮัลโหลทุกคน นะวันนี้หมอจะมากรอกสูตรขยายโครงสร้างแล้วก็อาหาร ลูกวัวแรกเกิดให้กับเจ้าโบนัสนะทุกคนอ่าอุปกรณ์ก็จะมีขวดสปอนเซอร์ตัดฝาเกลียวออกด้วย น้ำเปล่าที่สะอาดประมาณนี้ครึ่งแก้วเนาะแล้วก็ช้อน นี่ช้อน อ่า แล้วก็ตัวสูตรขยายโครงสร้างอันนี้เป็นตัวที่ อ่าแบ่งให้ทุกคนนั่นแหละทุกคนตัวที่มันเป็น mark mark star แต่นี้คือมันจะอยู่ประมาณหนึ่ง หนึ่งชุดครึ่งนะ หมดกระปุกเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งชุดครึ่ง แล้วก็อาหาร นี่ทุกคนอาหารลูกวัวแรกเกิดจะเป็นเม็ดๆอย่างนี้นะทุกคนจะไม่เห็นกากไม่เห็นพวก อ่าปลายข้าวโพดอะไรที่เป็นแผ่นๆหรือเป็นนี่นะมันจะเป็นเม็ดๆแบบนี้นะทุกคนแล้วก็จะหอม ยี่ห้อไหนก็ได้ ฮะตะเหลียวอะไร
งัว เป็นบ้าเขามาข้างผีงัวน่ะใจ
อ้าว
รอดหรอก ก็เขาก็
อืมเนาะทุกคนมีวัวเข้ามานะมาดูสาธิตทองจันทร์ให้ดู <laughs> นี่สุขยโครงสร้าง นะตะเหลียวมาผู้ช่วย หมอเหลียว
เดี๋ยวปูแม่นไว้ก่อน
นี่ทุกคนหนึ่งหางช้อน ใช้ประมาณแค่นี้นะ นี่ใช้ประมาณแค่นี้ เห็นไหมนี่ใช้แค่นี้ แล้วก็ใส่ลงไปในขวด นี่ มือหนึ่งหมอถือโทรศัพท์นะทุกคน แล้วก็ถ้าไม่อยากนับ อาหารเม็ดนะทุกคน
ไปงัวออกไปกัน
ถ้าไม่อยากนับอาหารเม็ดนะทุกคนก็คือใช้หนึ่งหนึ่งหางช้อนเหมือนกันนี่หนึ่งหางช้อนเหมือนกัน เพื่อปรับให้มัน สร้างระบบภูมิคุ้มกันที่ดีนะทุกคน นี่เดี๋ยวตาเหลียวไปไล่วัวข้างบ้านก่อน มันเข้ามาในสวน นี่แค่นี้ทุกคนอาหารมื้อแรกของลูกวัวอายุสี่วันแค่นี้นะ ทุกคนเดี๋ยวรอตาเหลียวก่อนแล้วก็ใครมี วิตามินซองสีแดงนะทุกคนวิตามินซองสีแดงใส่เข้าไปด้วยหนึ่งหาง หนึ่งหางช้อนนะทุกคน คือตอนนี้ข้างหนึ่งหมอถือโทรศัพท์นะทุกคน มันก็จะไม่ถนัดในการ นี่หนึ่งหางหนึ่งหางนะทุกคนแย่เข้าไปหนึ่งหาง วิตามินใส่เยอะได้ไม่เป็นไร ที่เหลือถ้ามันเยอะเกินร่างกายจะขับออก ไม่เป็นอันตรายต่อลูกวัว ไม่ทำให้วัวแพ้วัวเมาวัวซึม กลับกลายเป็นวัวจะแข็งแรงมากกว่าเดิมอีกนะทุกคนค่อยๆแย่ลงไปนะ อืม อ่า นั่นแหละ แย่ลงไป แล้วก็เดี๋ยว เขย่าเขย่าให้เข้ากัน นี่ เขย่าเขย่าให้เข้ากัน เอ่อ น้ำจะเป็นสีอย่างนี้นะทุกคน เพราะว่าไม่ใส่นม ยังไม่ใส่นม นมแม่มันดีทุกคน ก็พยายามจะให้มันกินนม จะให้มันกินนมแม่ อ่า มากกว่า เดี๋ยว สักประมาณห้าหรือหกวัน จะค่อยกรอกนม ใส่นม อืม อันนี้คือเป็นน้ำสะอาดนะทุกคน น้ำสะอาดเลย เอาเป็นว่าเอาน้ำที่เราดื่มนี่แหละ น้ำที่เรากินนี่แหละ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องต้ม ไม่ต้องอะไร น้ำเย็น น้ำปกติ น้ำอุณหภูมิห้องนี่แหละ นี่ แล้วก็เดี๋ยวกรอก เดี๋ยวรอตาเหลียวก่อน ตาเหลียวไปไล่วัว วัวเพื่อนบ้านเข้ามาใน ในสวน ในคอกเมื่อกี้ นี่ ก็สูตรขยายโครงสร้างก็จะมี อ่า ระบบภูมิคุ้มกันที่ดีมากๆ แล้วก็มีตัวยาโดสสำหรับลูกวัวแรกเกิด ถึงสามเดือน ก็ เอ่อ ใส่เพื่อให้วัวแข็งแรง อืม แล้วก็ใส่อาหารเพื่อกระตุ้นระบบทางเดินอาหาร ให้ระบบทางเดินอาหารเขาทำงานได้ เร็วขึ้น แล้วก็ปกติลูกวัวจะกินอาหารได้ภายใน เจ็ดถึงสิบ วัน จะค่อยๆกิน แล้วพอเรากรอกวันละครั้งพอนะทุกคน
ได้ไป
เขย่าแล้วตะเหลียว นี่วันละครั้งพอ แล้วก็อาหารเม็ดก็คือให้แค่ปลายช้อน ถ้าจะนับเม็ดก็คือห้าเม็ดนะทุกคน นี่ให้นิดๆนี่เห็นไหมเห็นนะ น้ำแดง นี่ก็จะมีตะกอนอาหารนี่เห็นไหมทุกคน ก็เดี๋ยวตะเหลียวมัดแม่มันอยู่ ก็ จับกรอกไม่ยากทุกคน ชำนาญละ
ตัวเนี้ยโคตร
ยากไหมตะเหลียว
ง่าย
มันแข็งแรงใช่ไหม อ่ะนี่ทุกคนแล้วก็จับกอกเลย เดี๋ยวมาดูตะเหลียวจะล็อก ล็อกคอ ตะเหลียวมือนึงถือโทรศัพท์อยู่ นี่
นอนแล้วนอนสลบนอนซะ
อืม ก็จริงๆต้องสองคนจะง่ายขึ้น นี่ก็จับกอกปากเลย <laughs> ทำไมหัวมันโด่ง ดู ดูท่า อันนี้คือท่าไม่ ไม่ ไม่ดีนะทุกคน ท่าอย่างนี้ เออ นอนลงสิ นี่ เสร็จแล้ว ยกคอขึ้นสูงๆ นี่ไม่ต้องกลัวนะทุกคน ไม่ต้องกลัวว่าขวดจะแตก มันหนามาก ขวดสปอนเซอร์ นี่เสร็จแล้ว โบนัสโอ้ย
หืม
ตาเหลียวปล่อยเร็วเกิน
ไป
นะ ทุกคนมันก็จะอาจจะมีหกหล่นกันบ้างนะ
ลบ
นี่ตามนั้นนะทุกคนอันนี้มาบอกคลิปสั้นๆนี่อุปกรณ์ก็จะมีสุขยาโครงสร้าง ถ้าวัวแม่นมไม่ดีก็เสริมนมเข้าไปนะอ่าแล้วก็มีสุขยาโครงสร้างใครมีวิตามินอยู่ก็ใส่ไปได้เลย หนึ่งหางเท่ากับที่หมอให้นั่นแหละแล้วก็ อาหารเม็ดนี่เห็นไหมอาหารเม็ดประมาณหนึ่งกิโลนี่ ลูกวัวต้องเริ่มกินเก่งแล้วทุกคนระบบทางเดินอาหารต้องแข็งแรงแล้วนะไม่ได้ให้เยอะนะทุกคนให้น้อยๆเพื่อให้ระบบทางเดินอาหารเขาเริ่มทำงาน เนาะวันนี้ก็ขังคอกอีกแล้ว เพราะว่าข้างนอกฝนจะตก ก็ มันจะแข็งแรงขึ้นนะทุกคน อืม มีตัวกระตุ้นภูมิมีตัวยาสำหรับลูกวัวแรกเกิดมีวิตามินแร่ธาตุแล้วก็อาหารเสริมเข้าไป นี่ นี่นมแม่มันดีเรายังไม่ใส่นมนะทุกคน อ่าเดี๋ยวอีกสักประมาณสองสามวันค่อยเอานมมาใส่ อ่าตอนนี้ก็กระตุ้นให้มันแข็งแรงเพิ่มขึ้น นี่อาหารอย่างเงี้ยประมาณหนึ่งกิโลกินได้นานเลยตาเหลียว โลละประมาณสี่สิบบาทนะทุกคน
จะได้เป็นเดือน
ประมาณ ประมาณนะทุกคน ประมาณ นี่ก็ ส่วนขยายโครงสร้างอันนี้ประมาณชุดครึ่งนะทุกคนหมอก็แบ่งใส่กระปุกมา ส่วนขายให้ทุกคนก็เป็นซองๆนั่นแหละชุดหนึ่งจะมีสิบสามซอง แต่เหลียวเดี๋ยวต้องหาถุงใหญ่มาใส่กว่านี้ เนี่ยประมาณนี้ อ่าอุปกรณ์ เพราะสปอนเซอร์นี่ต้องเปลี่ยนขวดใหม่นะเอาขวดที่มีฝาปิด
อันนี้ฝานี่
ตัดเกลียวมันด้วยนั่นแหละหาหาฝาปิดหน่อยแต่เหลียว เนาะแล้วก็เดี๋ยวมาดูพัฒนาการนะทุกคนวันนี้เข้าวันที่สี่ของเจ้าโบนัสอ่าเดี๋ยวมันจะแข็งแรงดุกดิกดุกดิกเลย ยังไม่ได้ออกจากคอกเลยทุกคนอากาศมันไม่เอื้อมหน่วย ก็อยู่ในนี้ตั้งแต่เกิดละ เนาะอ่า ตามนั้นเลยทุกคนนี่แหละฝึกนะฝึกแรกเกิด ไม่ต้องให้อาหารเยอะแต่เป็นการกระตุ้นให้ระบบการย่อยอาหาร อ่าระบบทางเดินอาหารอ่ามันเริ่มทำงานให้มันรับรู้ว่าจะมีอาหารสิ่งแปลกปลอม ที่ไม่ใช่นมเข้าไปเพื่อทำหน้าที่ในการย่อยแล้วนะอ่าเพื่อทำหน้าที่ในการย่อย อืม แล้วก็อ่าสองวันสามวันก็เพิ่มเป็นอาหารเพิ่มเป็นสิบเม็ดอ่าแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นค่อยๆเพิ่มขึ้น จนประมาณหนึ่งเดือนประมาณหนึ่งเดือนก็ใส่ไปได้เลยหนึ่งช้อนหรือประมาณกำมือหนึ่ง หนึ่งช้อนดีกว่ามาตรฐานนะหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนดีกว่าหนึ่งช้อนโต๊ะนี่แหละเออก็ใส่เข้าไปทุกครั้งในการ กรอกตัว ตัวยาขยายโครงสร้าง อืมถ้านมแม่เยอะก็ยังไม่ต้องใส่นมก็ได้จะใส่นมก็ได้ทำแบบเข้มข้นไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะทุกคนไม่ต้องใส่น้ำเยอะทำให้มันแบบเข้มข้นเลยเพราะฉะนั้นอาหารอาหารเม็ดๆเมื่อกี้ ถ้าได้ประมาณ ห้าหก วันนะทุกคนลองเอามาใส่ใส่อ่าใส่ในมือเออกำมากำมาดูแล้วก็ลองให้ให้เขาเลีย เขาจะคุ้นชินเริ่มคุ้นชินกับอาหารแล้วก็จะเลียอาหาร แล้วพอสักพักหนึ่งแล้วก็หาชามหากระมังหารางอาหารมาไว้ให้สำหรับลูกวัวแล้วก็ใส่อาหารเม็ดเข้าไปโรยไปนิดๆให้มันฝึก กินอ่ามันก็จะดมๆกินกินเลียๆกินมั่งเล่นมั่งอะไรเงี้ยแต่มันคือการพัฒนาให้ลูกวัวกินอาหารได้เก่งขึ้น ระบบการย่อยอาหารก็จะแข็งแรงขึ้นแล้วก็ลูกวัวจะกินอาหารเก่งขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็ ลดการโชกหรือดูดนมจากแม่ ยิ่งวัวหรือลูกวัวที่มีโครงสร้างใหญ่ๆนะทุกคนมันก็ต้องการ energy ต้องการพลังงานที่เยอะ อ่าสารอาหารที่ต้องการเยอะตามน้ำหนักตัวตามโครงสร้างของตัว นะแล้วก็ยิ่งทุกวันนี้สายพันธุกรรมนะทุกคนพันธุกรรมเนี่ยอ่ามีโครงสร้างมีการพัฒนาที่ใหญ่อ่าบึบบับเลยเพราะฉะนั้น ถ้าลูกวัวมันกินนมเยอะมันก็จะไปดึงเอานมจากตัวแม่เอาสารอาหารอะไรที่แบบเยอะๆเออแม่ก็จะโทรมแม่ก็จะผอมอืมแล้วแม่ก็จะฟื้นตัวช้าก็จะส่งผลให้แม่ อ่าเป็นสัตว์ช้าตามไปด้วยนะทุกคนเพราะฉะนั้นอย่าลืม ต้องหาตัวช่วยให้ลูกวัวด้วยแล้วก็ช่วยลูกวัวแล้วก็ช่วยแม่วัวหลายๆคนจะบอกว่าเอ้ยทำไมต้องมีนมเสริมทำไมต้องเสริมตัวนั้นตัวนี้ พัฒนาการของลูกวัวแรกเกิดถึงสามเดือนสำคัญมากเลยนะทุกคนเหมือนคนนั่นแหละตั้งแต่แรกเกิดถึงสามเดือนสำคัญสามเดือนถึงหกเดือนแล้วก็ภายในสามปีห้าปีสำคัญมากในคนนะเหมือนกันเลยเพราะพัฒนาทุกอย่างมันจะพัฒนาในช่วง ตั้งแต่แรกเกิดถึงห้าปีสำหรับคนส่วนวัวเต็มที่พัฒนาการมันจะส่งเลยทุกคนอ่าสามเดือนแรกอืมแล้วก็ไปอีกทีนึงก็คืออ่าเป็นอ่าหกเดือนอ่าแล้วก็เป็นหนึ่งปีเนาะ แต่เราต้องส่งให้เขาให้ได้ในสามเดือนแรกนะทุกคนอ่าระบบต่างๆแล้วก็ไปกระตุ้นอีกทีนึง อ่าไปกระตุ้นอีกทีนึงอ่าหลังจากสามเดือน ก็ไปถ่ายพยาธิแล้วก็ไปเสริม เอส หนึ่ง อ่าเพื่อที่ เอ่ กระตุ้นแล้วก็กระชากหมอเรียกว่ากระชากนะกระชากเลยทุกคนกระชากโครงสร้างให้มันออกแล้วก็กระชากตัวให้มันแบบบึบบับขึ้นเอ่อโดยการที่ใส่วิตามินแร่ธาตุแล้วก็ถ่ายพยาธิไปพร้อมๆกันอ่าใน เอส หนึ่ง นะอ่าหลังหลังลูกวัวสามเดือนถ้าใครกินสุขยาโครงสร้างอยู่กิน เอส หนึ่ง หลังจากสามเดือน อืมนี่มาดูกันนะทุกคน นี่วันที่สี่ นี่พัฒนาการ แล้วก็เจ้าโบนัสเนี่ยเป็น เป็นลูกวัวที่มีกล้ามเนื้อขาหลังตั้งแต่เกิดเลยทุกคนเห็นไหมซึ่งปกติแล้วลูกวัวมันจะเป็นกล้ามเนื้อรีบๆตรงต้นขาเห็นไหม อันนี้คือมีกล้ามออกมาเลยเห็นไหมทุกคนเห็นไหม อืม นะ แล้วก็โคนหางเต็มนะทุกคนโคนโคนหางเต็ม เต็มนี่เห็นไหม เต็มเบ้าเลยทุกคนนี่มีหนอกนะทุกคนมีหนอกหนอกสูงเลยหนอกสูง อ่ะหนอกสูงนะเห็นไหม นี่ ตัวยาว อืม นะ ตัวยาวนี่ทุกคน นี่คือระดับระดับระดับ ระดับอ่ะจะให้จะให้ว่ายังไง อ่าอยู่ อยู่ อยู่ขนาดนี้หมอเลยอ่ะ เออห่างจากห่างจากเอวเนี่ยประมาณประมาณคืบกว่าเอง นี่ รางอาหารมันสูงแปดสิบเซนนะทุกคน แต่ดูเจ้าโบนัสสิเห็นไหม นี่รางอาหารของแม่เนี่ยสูงแปดสิบเซน นี่เห็นไหม เออ นั่นแหละเดี๋ยวมาดูกันนะทุกคนแล้วก็ อ่า ลึงสะดือนี่ อ่าเป็นลู่ยาวมาเลย ถ้าแม่มันไม่ดูดอะไรมากก็จะไม่มีปัญหานะทุกคนแล้วก็ถ้าใครกินสูตรขยายโครงสร้างอยู่ก็ไม่มีปัญหาสำหรับการเป็น อ่าสะดืออักเสบเพราะมียา ที่ ป้องกันป้องกันการเป็น อ่าสะดืออักเสบอยู่แล้ว อืม ไม่มีปัญหานะอืม ก็แต่ถ้าใครที่เป็นสะดืออักเสบไม่ได้กินสูตรขยายโครงสร้างก็ เอส สอง ทุกคน เอส สอง อ่าจบเลยอืมจบก็คือหายนะไม่ใช่ตายนะ นี่เห็นไหมทุกคน โครงสร้าง นี่ เรามาดูกันนะทุกคนมันจะบึบบับเลย อืม ก็ สุขยาโครงสร้างก็ เอ่อ มีที่นี่นะทุกคนเพราะส่วนใหญ่ในฟาเขาใช้ในฟาร์มเขาไม่ได้เอามาขายข้างนอก อ่าอันนี้ก็ เป็นสูตรพิเศษ เป็นสูตรพิเศษนะอ่าเป็นสูตรพิเศษแล้วก็ทุกสูตรมันก็จะมีลิขสิทธิ์เฉพาะของเขา อ่าก็ซองที่ ที่บรรจุให้ทุกคนก็จะเป็นแบบเหมือนทุกคนเห็นนั่นแหละอ่าถ้าทำสวยหรือทำดีกว่านี้ก็ไม่ได้มันติด list มันติด list มันติดแบรนด์อ่ะมันติดลิขสิทธิ์แล้วก็ถ้าทำดีหรือทำสวยแพ็คสวยๆแบบนี้ขายไม่ได้แล้วทุกคนซองละยี่สิบบาทใช่ไหมตาเหลียว
กำลังกินใหม่
เออกำลังกินไม้ เป็นไงตาเหลียวจะเหลียวจะไปเปลี่ยนหญ้าแล้วเนี่ยแปลงร่างมาละ อืมเนาะ
เรื่องอย่างมันบดแล้ว
อ่าวันนี้กินหญ้าบด อ่าตาเหลียวให้ถุงทองหรือยัง เอ สอง วันนี้อ่ะ ถ้าถ้าข้าวบดไม่มีตาเหลียวละลายน้ำกรอกปากมันได้เลยนะ อ่าประมาณประมาณสองช้อน ใช้ขวดเบียร์ก็ได้ตาเหลียว
กวนคน
ขวดเบียร์หรือขวดเหล้าใหญ่อ่ะ
กวนเราอยู่
อ่า เออเนี่ยวันนี้ข้าวบดหมดทุกคนตาเหลียวก็เลยต้องละลายน้ำกรอกปาก อ่า <laughs> มันขี้ ขี้เล่น เออ สองช้อน สองช้อนอ่า ใส่น้ำให้มันเยอะหน่อยก็ได้ อืมก็คือหนึ่งซองอะไรทุกคนอ่าหนึ่งซองต่อวันอืม หนึ่งซองต่อวันสำหรับแม่หลังคลอด
แล้วคุยไปจัดการโลกมึง
ก็กินประมาณ อ่าให้มันกินติดต่อกันประมาณอาทิตย์หนึ่งสิบวันก็ได้ตะเหลียว อ่าถุงทองอ่ะ
มันย่านไปลูกมันจะดี
อ๋อ เมื่อกี้ตะเหลียวล็อกลูกมันมันคิดว่าตะเหลียวจะมาทำอะไรลูกมันตะเหลียวบอก ทุกคนมาดูพัฒนาการนะอ่าสุขโครงสร้างทำให้ลูกวัวแข็งแรงแล้วก็อ่าลดการติดเชื้อข้างนอกอ่าแล้วก็ลดการติดเชื้อจากแม่สู่ลูกเนาะเพราะช่วงนี้มันมีโรคระบาดไม่ว่าจะเป็น lumpy skin ปากเท้าเปื่อย ไข้ขาแข็ง ไข้สามวัน อ่าโรคคอบวมโรคอื่นๆเนาะตัดเชื้อแทรกซ้อน จากข้างนอกได้หมดเลยนะ เพราะว่าในสุขยาโครงสร้างจะมีตัวยาสำหรับลูกวัวแรกเกิด แล้วก็เมื่อกี้หมอใส่วิตามินให้ไปด้วยมันก็ทำให้ลูกวัว alert แข็งแรง อ่าแล้วก็อ่า มีมีแรงที่จะไปกระตุ้นอืมกระตุ้นหรือโชกหรือดูดนมแม่ อืมและที่เหลือ เราก็ต้องมาอัดอาหารแม่ให้ได้อ่าเพราะเดี๋ยวแม่จะโทรม ยิ่งลูกอายุหลายวันความความต้องการของอาหารหรือกินนมก็จะเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องรีบฝึกให้ลูกวัวกินอาหารให้เก่งเมื่อกี้หมอก็เลยใส่ ใส่อาหารเม็ด ไปหนึ่งหางช้อน ถ้าไม่อยากนับเม็ดนะทุกคนก็คือใส่ไปห้าเม็ดนั่นแหละ แต่ถ้าไม่อยากนับเม็ดก็ใส่ไปเท่าที่หมอให้ดูเมื่อกี้หนึ่งหางช้อน แล้วก็ ให้กินสามวันหนึ่งหางช้อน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 วันที่สี่เพิ่มเป็นสองหรือสามหางได้เพราะว่าระบบร่างกายมันจะคุ้นชินกับอาหารแล้วตอนนี้คือร่างกายมันจะเริ่มรับรู้ว่ามีอาหารแบบนี้เข้ามาแล้วนะระบบ ระบบการย่อยต้องทำงานอ่าเอนไซม์ต้องผลิตอ่าการย่อยอาหารขึ้นมา ให้เร็วที่สุดอ่า แล้วก็การเฟรดหรือการฝึกแบบนี้จะทำให้ลูกวัวไม่ท้องเสียนะทุกคน จะทำให้ลูกวัวไม่ท้องเสียมันจะรับรู้มันจะเริ่มคุ้นชินอ่าระบบต่างๆมันจะเริ่ม กระตุ้นและก็สร้างน้ำย่อยเอนไซม์ตัวช่วยย่อยมันจะเริ่ม หลั่งแล้วก็ออกมาย่อย เนาะแล้วอีกสักหน่อยนึงพอกรอกได้ประมาณปกติไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะแต่เหลียวเนาะ มันก็จะกินอาหารได้เองเราไม่ต้องกรอกละอ่าแล้วก็จะผสม สูตรตัวยาขยายโครงสร้างอ่าลงไปในอาหารเม็ดมันก็จะเลียเลียเลียกินอ่า คุกคุกคุกเลยทุกคน ส่วนนมอ่าหลังจากนั้นถ้าไม่อยากกรอกนมหมอสามารถที่จะผสมอาหารได้ ก็ผสมลงไปในอาหารเม็ดเลย อืม เนาะแต่ถ้าไม่อยากให้มันหกหล่นก็คือกรอกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ กรอกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคน นี่ ตามนั้นนะทุกคนคอนเทนต์นี้ก็คือ อ่าฝึกระบบการย่อยอาหาร อ่าลูกวัวแรกเกิดอ่ากับการให้สูตร อ่าการให้สูตรขยายโครงสร้างตัวยาขยายโครงสร้างวิตามินแร่ธาตุและก็อาหารเม็ดเพื่อกระตุ้นให้ลูกวัว อ่า กินอาหารได้เก่งขึ้น อืม นะทุกคน ตามนั้นข้างนอกอึมครึมมากเลยทุกคน เมฆฝนก้อนโตลอยมามืดเลยดำเมี่ยงเลยทุกคน เนี่ยเห็นนะกินมาม่า กินฟางแต่เหลือกำลังจะไปเกี่ยวหญ้า อ่าวันนี้วันทำบุญข้าวกระยาศาสตร์นะทุกคน ส่งข่าวสากหมอก็ไปส่งข่าวสากมาไปวัดมา อนุโมทนาบุญกับทุกคนเด้อ จ้า ไปยายข้าวสากมาแล้วด้วยใช่ไหมตะเหลียว เออแล้วก็รถเกือบไปติดอยู่ นาทุกคนเอ้ยเออไปติดโคนบินอยู่ตืดตืดอยู่ อืมเกือบเลยลงอยู่แล้ว นี่ คันโตโตไหมฮะ อืม แล้วก็ ไปส่งของให้ เอฟ ซี นะ ส่งส่งไปเรียบร้อยแล้ว เคสด่วน อ่า lumpy skin ก็กำลังมาอีกนะทุกคน ก็ต้องดูแล อ่า ดูแลสุขภาพวัวตัวเอง อ่า ถ้า ถ้าคิดว่า อ่า ตัวไหนที่มันเป็นเยอะๆ ก็ต้องใช้ยาฉีดร่วมด้วยนะทุกคน ใช้ยาฉีดร่วมด้วย ถ้าใครฉีดเองก็ อ่า เหมือนที่หมอแนะนำ ถ้าใครไม่ได้ฉีดเองก็ อ่า ต้องตามหมอที่อยู่ใกล้ๆนะ อ่า ส่วนใครที่ยังเป็นน้อยๆอยู่ ก็รีบรักษา อย่าให้เป็นเยอะวัวมันจะได้ไม่โทรม เนาะ ก็ต้องเฝ้าเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเลยทุกคนก็คือ วัวแรกเกิด อ่า แล้วก็แม่วัวอุ้มท้องทุกระยะเลย อ่า แล้วก็ตอนนี้มันไม่ได้ มันไม่ได้บอกว่าจะเป็นวัวระยะไหนนะทุกคน เพราะว่ามันมีการติดเชื้อ ทั่วราชอาณาจักรแล้ว ต้องบอกว่าอย่างนี้ ที่เหลือขึ้นอยู่กับระบบภูมิคุ้มกัน อ่า ฝูงไหนตัวไหนที่จะแข็งแรงหรือที่จะสูงมันก็ต่อสู้กับโรคได้ ถ้ามันอ่อนแอมันก็ติดเชื้อแสดงอาการรอยโรคหรือเป็นโรคให้เราเห็น เนาะ ก็ เอ่อ ช่วงนี้ก็ ภาวะน้ำ fever นะทุกคน ก็ดูแลสุขภาพ อ่า ดูแลสุขภาพนะ เอ่อ หลายที่ก็ขังนานท่วมนานแล้วแหละ อืม ก็ เอาใจช่วยขอให้น้ำลดเร็วไว วัน วัน วันนี้พรุ่งนี้มะรืนให้ ให้ลดลงเร็วๆ อืม ส่วนบ้านหมอไป ส่วนบ้านหมอนี่ไปไหนก็เจอแต่น้ำทุกคน ไปไหนก็เจอแต่น้องน้ำเลยทุกคน แล้วก็ทาง ทางขาดไปเส้นทางนึงแล้วทุกคน ประตูหนึ่งหมอเข้าไม่ได้นะ ประตูบ้านหมอหมายถึงว่าถนนบ้านหมอขาดไปแล้ว ถนนเส้นหนึ่งขาดไปแล้ว เข้าไม่ได้ มันเป็นโศก น้ำมันเซาะ โศก เท่าเกือบเอวเลยทุกคนเอ้ย เข้าไม่ได้ ก็เดี๋ยวต้องหลังฝนก็ค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยซ่อมแซม แล้วก็อีก เอ่อ ถนนอีกเส้นหนึ่งประตูสอง ทางเข้าประตูสองก็ ห้าสิบห้าสิบอยู่ทุกคน พอ พอสัญจรไปได้ เออ ใคร ใครที่จะเข้ามาหาหมอก็ สะดวกสุดคือโทรหาก่อนนะทุกคน โทรหาก่อน เพราะบางทีหมอไม่อยู่ไง ไม่อยากให้มาแล้วเสียเที่ยวไม่เจอกัน เออ เนาะ ช่วงนี้ก็จะออกข้างนอกบ่อยหน่อย อ่า มีทั้งงานราษฎร์งานหลวง อืม ก็ดูแลสุขภาพนะทุกคน เนาะ คอนเทนต์นี้จะได้วิธีการฝึกลูกวัวนะ อ่า เจ้าโบนัสคืออายุสี่วัน อ่า วันนี้วันที่สี่ ก็หมอก็ฝึก อ่า ให้ระบบทางเดินอาหารกระตุ้น กระตุ้นระบบทางเดินอาหารเขาอ่ะ อ่ะ ให้ทำงาน อืม แล้วก็ อ่า ใส่อาหาร ใส่สุขยาโครงสร้าง วิตามินแร่ธาตุ แต่ยังไม่ให้นม เพราะว่านมแม่ นมแม่เยอะ อยากให้เขากินนมแม่ให้ได้เยอะที่สุด อ่า เดี๋ยว รออีกสัก สามสี่ วัน อ่า ค่อย ค่อยให้นมเพิ่มเข้าไป แล้วก็จะเป็นจังหวะที่เพิ่มอาหารเม็ดได้ นั่นแหละทุกคน มันจะหอมมาก หอมทั้งนม หอมทั้งอาหาร อืม นี่กำลังแข็งแรงดุกดิกเลย แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะทุกคน เพราะว่าถ้าถ้าเราใส่น้ำเยอะ จังหวะที่เรากรอกเหมือนเมื่อกี้เห็นไหม แต่เลี้ยวปล่อยเร็วไป อ่า อ่า มันอาจจะสำลักน้ำหรือน้ำมันจะเอาออกออกมา อืม แล้วก็ เอ่อ เวลากรอกให้ลิ้นมันอยู่ข้างล่างนะทุกคน อ่า ยกคอขึ้นสูงๆ ให้ลิ้นอยู่ข้างล่าง แล้วก็แหย่ตะแคงเป็น สี่สิบห้า องศาลงไป ไม่ต้องกลัวว่าขวดสปอนเซอร์มันจะแตก หรือว่าเกิดอันตราย ขวดมันหนามากๆทุกคน ขวดมันหนามาก นี่หมอผ่านการทดลอง แล้วก็ใช้จริง มา สี่ห้าปีไม่ต่ำแล้วทุกคน มันใช้ได้ผล อ่า ขวดสปอนเซอร์ ขวดเหล้าขวดเบียร์สำหรับแม่วัว ไม่แตกทุกคน มันแข็งมาก มันหนามาก เออ ยังไง ยังไงก็ไม่แตก ขบยังไงก็ไม่แตก แล้วก็โดยปกติแล้วมันไม่กัดอยู่แล้วทุกคน อ่า แล้วก็จังหวะในการกรอกก็ต้องมีจังหวะในการกรอกนะทุกคน อ่า ไม่งั้นลูกวัวจะสำลัก แล้วก็ทำแบบเข้มข้น ไม่ต้องใส่น้ำเยอะ อืม กรอกแป๊บเดียว เห็นไหม เหมือนเมื่อกี้กรอกแป๊บเดียวไม่ถึงนาทีก็จบละ เสร็จแล้ววันละหนึ่งครั้ง นะ อันนี้คือการเสริมวันละหนึ่งครั้ง อ่า ส่วนที่บอกว่าทำไมต้องให้กินหนึ่ง หนึ่งชุดหรือสองชุด อ่ากรอกแค่นี้มันจะหมดเหรอ ก็เราผสมในอาหารไงทุกคน ถ้ามันกินเยอะขึ้นแล้วก็ผสมเยอะขึ้น ให้ตามน้ำหนักตัว นะ ให้ตามน้ำหนักตัว ให้ได้เต็มที่ถึงครึ่งซองต่อครั้งเลยนะ ครึ่งซองต่อครั้งเลย ก็เมื่อให้ครึ่งซองต่อครั้งก็ลูกวัวจะอยู่ประมาณ อ่า เดือนครึ่งถึงสองเดือนให้ได้เลย อืม ส่วนลูกวัวประมาณหนึ่งเดือนก็สามถึงสี่หางช้อนพอ สามหางช้อนพอ อืม นั่นแหละ นะ ตามนั้นเลยทุกคน แล้วก็ลูกวัวมันจะแข็งแรงนะ มันจะอันเริน มันจะร่าเริง อืม แล้วก็ อ่า ป้องกันเชื้อเชื้อ อ่า จากแม่สู่ลูก แล้วก็การรับเชื้อข้างนอก แล้วก็ร่างกายมันจะกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันจากธรรมชาติ อ่า เพราะว่าในสุขยาโครงสร้างจะมีเบต้ากลูแคน อ่า ร่างกายมันจะรับรู้สารตัวนี้ละ แล้วสารตัวนี้ก็จะไปทำงานร่วมกับอิมมูนจากน้ำนมของแม่ อ่า ภูมิคุ้มกันจากแม่ กับภูมิคุ้มกันจากเบต้ากลูแคน มันจะไปช่วยทำให้ภูมิคุ้มกัน natural immune ของลูกวัว ภูมิคุ้มกันธรรมชาติมันสร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้นอีกสามวันห้าวัน ภูมิคุ้มกันในตัวของเจ้าโบนัสจะมีอยู่สามทาง นะ สามทางเลยทุกคน หนึ่ง ภูมิคุ้มกันโดยตรงคือได้จากน้ำนมแม่ สองภูมิคุ้มกันอ่าที่ได้จากการที่เรากรอกตัว ขยายโครงสร้างเพราะมันจะมีเบต้าคูแคนเป็นตัวกระตุ้นภูมิคุ้มกันสามมันจะมีภูมิคุ้มกันธรรมชาติที่ลูกวัวสร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้น ช่วงนี้มันจะมีภูมิคุ้มกันสามทาง มันจะทำให้ลูกวัวแข็งแรง ถ้าเราถีบส่งหมอใช้คำว่าถีบส่งคือกระตุ้นให้ร่างกายลูกวัวมันแข็งแรงมากๆนะทุกคน เออมันก็จะกินระเบิดระเบ้อและโตเร็วมาก อ่าคอยดูนะทุกคนอีกประมาณหนึ่งเดือนมาดูกัน มันจะแบบบึบบับเลยอืม มันจะแบบบึบบับเลย เนาะ แล้วก็หมอกำลังคิดว่าจะใช้ตัวป้ายเขา เพื่อลด อ่าการ ขุดเขาเดี๋ยวแม่มันจะไปเลียไงก็กำลังคิดอยู่ว่าจะใช้ใช้ตัวตัวยาป้ายเขาหรือจะขุดเขา ก็ ต้องรีบคิดเพราะว่ามันจะต้องทำหลังจากที่วัวเกิดได้แล้ว ประมาณอาทิตย์หนึ่งขึ้นไปทำได้แล้ว อืมเนาะตามนั้นทุกคนนี่แหละ เจ้าโบนัส มาดูกัน นี่ กินแล้วก็นอนพักผ่อนกายา อ่ะเห็นนะ เป็นชั้นๆเลยอ่ะไปดีกว่าทุกคนอ่ะมันจะได้นอนอ่า เนาะดูแลสุขภาพนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า